สวัสดีจ้าพี่ๆจ้ายินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง บี อิน ยู เค นะคะค่ะวันนี้นะคะบีก็จะพาพี่ๆนะคะไปดูบรรยากาศการทำงานของบีจ้างานอีเวนต์ส่วนใหญ่นะคะที่บีไปทำงานส่วนมากจะจัดในเต็นท์ค่ะพี่จ้าค่ะงานในวันนี้นะคะเป็นงานที่ค่อนข้างใหญ่ค่ะมีแขกประมาณ เจ็ดร้อยถึงแปดร้อย คนนะคะเชฟของงานนี้นะคะก็มีประมาณ สิบ คนค่ะพี่จ้าบีแค่อยากพาพี่ๆนะคะไปดูบรรยากาศที่บีทำงานกันค่ะจะบอกว่าเวลาที่ทำงานในเต็นท์นะคะถ้าเป็นช่วงหน้าหนาวนี่คือหนาวมากค่ะพี่จ๋าแล้วในวันที่บีทำวิดีโอนี้ขึ้นมานะคะพี่จ๋าทั้งลมทั้งฝนนี่มาเป็นพายุเลยค่ะหนาวมากๆเลยค่ะสถานที่ที่พี่ๆได้เห็นในวิดีโอนะคะคือสถานที่ทานอาหารจ้าสถานที่ข้างๆกันนะคะก็เอาไว้เต้นจ้ะพี่จ๋าก็จะมีดนตรีสดด้วยนะคะจะบอกว่าทานอาหารเสร็จนะคะไปซื้อเครื่องดื่มค่ะแล้วก็เต้นได้เลยนะคะพี่จ๋าบรรยากาศนะคะคล้ายโต๊ะจีนบ้านเราค่ะช่วงที่บีเดินไปรอบๆงานนะคะพี่จ๋าช่วงนั้นนะคะยังไม่มีคนมาเลยค่ะที่พี่ๆได้เห็นในวิดีโอนะคะก็คือพนักงานของเราเองค่ะพี่จ๋าจะบอกว่าวันนี้พนักงานเยอะมากค่ะเกือบสี่สิบคนค่ะพนักงานของเราส่วนใหญ่นะคะจะเป็นเอเจนซี่ค่ะพี่จ๋าน้องๆนะคะจะเป็นนักศึกษาค่ะมารับจ็อบนะคะเพื่อหารายได้ไปเรียนจ้าแล้วก็ด้านหน้านี้นะคะคือบาร์ขายเครื่องดื่มจ้ะพี่จ๋า